เอาละฮะกลับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่ใช้ออกซิเจนหายใจทุกคนกันด้วยนะครับผมตอนนี้เราอยู่กับเกม Stardew Valley กันอีกเช่นเคยนะฮะ ตอนนี้เราก็เข้าสู่ฤดูซัมเมอร์นะครับผมวันที่หนึ่งกันนั่นเองของฤดูซัมเมอร์กันนั่นเองนะครับผมเราเพิ่งผ่านฤดูน่าจะเป็นฤดูใบไม้ผลิมานั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาปลูกผักใหม่ๆ แล้วก็มาหาปลาใหม่ๆ ในฤดูนี้กันดีกว่านะครับผมว่าจะมีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนะฮะเอาล่ะมีจดหมายมานะฮะเรียนผู้อยู่อาศัยนะผมช่วงเวลานี้ Stardew Valley โจจ้าได้พยายามมีส่วนร่วมกับชุมชนเสมอมานะครับผมเราคงไม่สามารถทำอะไรได้หากไม่มีความช่วยเหลือของทุกคนนะครับผมหากคุณเลือกซื้อสินค้าจากคู่แข่งของโจจ้าเช่นร้านของปีแอร์นะครับผมคุณจะไม่ได้รับการประกันคุณภาพนะครับผมและรักษาคุณภาพของสินค้าไว้นะฮะ และเราก็ไม่สามารถเบิกเงินแต่อย่างใดต้องเราต้องการนะครับผมเพื่อบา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 ให้ท้องถิ่นนะครับผมอ๋อลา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 นะฮะโอเคโจจ้าบอกของเราส่งข้อความมาบอกเราว่าประมาณว่าถ้าเราไปซื้อของจาก พี แอร์ เราจะไม่ได้รับประกันอะไรสักอย่างของเขานั่นแหละนะครับผมเพราะว่าเราไปซื้อกับ พี แอร์ นั่นไงนะฮะ ตอนนี้เพิ่งเวลา เจ็ดโมงยี่สิบ เราจะเข้าไปในเมืองเร็วเกินไปหรือเปล่านะ ไม่น่าจะเร็วหรอก มาครับมาครับผมมาแล้วชาวเมืองทุกคนอยู่ไหนกันแน่เฮ้ยเดี๋ยวเราไปดูปฏิทินด้วยดีกว่าเพื่อที่เราจะรู้ว่าวันเกิดของใครกันบ้างนะฮะในเดือนนี้นั่นเองอ่าค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรเหมือนเดิมนะฮะเอาเรามาดูกันก่อนวันเกิดของแจส มาตินออกัสแล้วก็จะมีอ่าเทศกาลลูลูนะฮะผมลูลูลูล่าอะไรตัวอย่างนี้แหละแล้วก็วันอะไรอเล็กเอาปั๊บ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  แล้วก็ Dance of the Moonlight Jelly นะครับผมนี่คือเทศกาลเอ่อดูปลาเขาเรียกว่าอะไรฟ้าไอ้เจ้าแมงกะพรุนเออแมงกะพรุนตอนกลางคืนนั่นแหละนะฮะ โอ้โหตอนนี้จะเก้าโมงวันนี้ผมรีบมาหรือเปล่านะอ่ะเดี๋ยวเราไปตกปลารอก็แล้วกันนะฮะรอเก้าโมงแล้วกันน่าจะสักแป๊บก็น่าจะเก้าโมงแล้วแหละเดี๋ยวไปตกปลาน่าจะได้สักตัวสองตัวแหละ ระหว่างนี้นะ มาดูกันมามันจะได้สักตัวหรือเปล่าแล้วไซส์เบ็ดที่เคยซื้อมานะครับผมราคา สองพัน นั่นเองก็ยังไงมาแล้วตัวแรก นี่ โอ้โหบาร์ไอ้นี่ไอ้แถบเขียวๆนี่กำลังเพิ่มขึ้นนะครับผมหลังจากที่เราได้ skill มานั่นเอง เฮ้ยอะไรอะปลาอะไรนี่ ปลา rainbow เหรอปลา rainbow คือปลาอะไรนะไม่รู้เหมือนกันฮะ มาตัวที่สองครับ ตัวที่สอง จะมาหรือเปล่านะเฮ้ยมามาแล้วมาแล้วถ้าเราใส่เหยื่อในเบ็ดมันจะได้ปลาเร็วขึ้นนะครับผมเฮ้ยไอ้ปลานี้ pattern อย่างนี้นะเดี๋ยวจะเดาให้ดูน่าจะเป็น sunfish น่าใช่แหละ เอ้าไอ้เหี้ยไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ผิดผิดผิดอ่ะเดี๋ยวเราลืมให้ดู skill นี่นะนี่ไง skill ของเราครับผม skill ทำฟาร์มคือห้าผมเรียกเป็นอันนี้มันจะมีเลี้ยงสัตว์กับต้นเออแล้วก็ปลูกกับปลูกพืชเออ แต่ผมเรียกเป็นสัตว์นะครับผมได้ผลิตภัณฑ์จากสัตว์มากราคาจะเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะแล้วก็ เอาเป็นผมเรียกเป็นอันนี้มันจะมีราคาปลา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันกับ อ่าใช้ของในการสร้างกับดักน้อยลงผมเลยเรียกเป็นใช้ใช้สองจากกับดักเนี่ยน้อยลงดีกว่าเพราะเดี๋ยวเราจะไปดักเอานะครับผมเพราะว่าปลาเนี่ยมันก็ขี้เกียจไปตกนั่นเองนะฮะ เฮ้ยคุณแก๊สคุณเข้าไปได้ก่อนได้ไงอ่ะผมเข้าไม่ได้อ่ะเออนี่ไงเก้าโมงแล้ว มาแล้วครับมาแล้วครับโรบินครับ โรบินเอาไม่ใช่โรบินเอ้ยโชโอ้โหผมให้ผิดโอ้โหให้ดอกไม้เฉยเลยคุณกัสคุณชอบหรือเปล่านะ ไม่ชอบเฉยเลยเอ้ยชอบดอกไม้นี่ด้วยเหรอไม่รู้ฮะ เอาละหน้านี้เราต้องปลูกอะไรบ้างนะ เอ้ยเรียกว่า sunflower นี่หว่าผมต้องการปลูก sunflower ด้วยแล้วก็ไอ้นี่สามารถปลูกได้ถึงฤดูหน้าด้วยนะครับผมฤดูอะไรไม่รู้ฤดูหน้านะฮะมันจะสามารถปลูกในฤดูใบไม้ร่วงเออฤดูร้อนกับฤดูใบไม้ร่วงคือปลูกฤดูนี้กับถึงฤดูหน้าได้เลยนะครับผม เราสามารถปลูกแล้วเอาไปเก็บเกี่ยวในฤดูหน้าก็ได้นะมันค่อนข้างที่จะคุ้มนะ ถ้าพูดกันตามเนื้อผ้านะฮะ อืมข้าวโพดเอาสี่ต้น อุ้ยไม่พอเงินหมดเฮ้ไม่เป็นไร เอ่อข้านั้นเอาไอ้นี่ไปหนึ่งต้นดีป่าวะ หรือจะเอาข้าววะเอาไอ้นี่แล้วกันหนึ่งต้นพออ่ะหมดเกลี้ยงเรียบร้อยเกลี้ยงเงินสั้นหมดเลยเราต้องไปหาตกปลาแล้วล่ะนี่เพื่อที่เอาจะเอามาซื้อเมล็ดพันธุ์แล้วเลยเอ้ย quest ใครอะ เออฉันต้องการความช่วยเหลือนะฉันต้องการปลาพูอ๋อพอโฟ พาโฟฟลิสเอามาทำมาบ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 าโอ้โหได้หกร้อยเลยเหรอ เอเลียสนะครับผมมันคือปลาอะไร มันคือปลาอะไร มันคือปลาที่ไม่มีในคอลเลกชันของเราครับ เราไม่สามารถหาได้ถึงงั้นอะถ้าเป็นอย่างเงี้ยคำขอบางอย่างเราก็หาไม่ได้เนาะ เออนั่งไปนั่งมาเพิ่งนึกได้เมื่อกี้ผมก็ลืมว่าจะสร้างไอ้นั่นสร้างไซโลมันน่าจะอ่านว่าไซโลแหละนะฮะ ที่เก็บฟางนั่นเองนี่ครับผมผมก็ลืมเออแล้วก็เอาเงินมาผ่านเล่นซะหมดเลยนะครับผมเอาละเอาละต้องเกี่ยวอีกอ่าพวกหญ้าแห้งพวกนี้ออกให้หมดก่อนแล้วกันเพราะว่าเป็นของฤดูเมื่อกี้นะฮะเออผมก็ลืมไปเอาไอ้นี่ ไอ้ที่ขุดแร่เดี๋ยวผมไปเอาก่อน ลืม ลืมซะสนิทเลยเดี๋ยวเราต้องรีบไปเอาก่อนที่คุณครินจะปิดร้านนะฮะถ้าเขาถ้าเขาปิดร้านเดี๋ยวเราจะเสียเวลาไปหนึ่งวันเลยนะฮะผมในการที่ต้องไปขุดถ้ำนั่นเอง ผมจะเอาไปใช้ขุดถ้ำแหละ คุณคลินผมมาเอาของคืนแล้วที่ผมฝากอัปเกรดไว้เมื่อวันที่ฤดูที่แล้วแหละเรียบร้อยแล้วได้ copper pickaxe นะฮะผมที่เราสั่งอัปเกรดนั่นเองนะฮะเออเราสามารถดูได้นี่นี่ไงมันใช้เงิน สองพันที่แล้วก็ใช้อ่า copper bar ห้านะฮะ เราสามารถอัพได้หมดนะพวกกาน้ำเนี่ยก็อัพได้นะผมที่บัวรดน้ำไม่ใช่กาน้ำดิ <laughs> เรียกกาน้ำเฉย บัวรดน้ำเนี่ยถ้าอัปเกรดมันก็จะสามารถลดน้ำเพิ่มได้เป็นสามช่องเวลาเรากดค้างเนี่ยปึ๊บมันก็จะปรึ๊ดยาวไปอย่างเงี้ย ไม่เคยเห็นหรอก <laughs> ทุกคนน่าจะเคยเห็นนะ เอาละมามาก่อนต่อไปเราก็ต้องปลูกใช่ไหมนะครับ เราจะปลูกเมลอนเออเมลอนมันต้องการสีทองปะวะ ลืมไปเมลอนใช้สีทองหรือเปล่านะ อืม มันมีสองอย่างให้เราเลือกระหว่างเราจะเอาเมลอนหรือจะเอา pumpkin ผมว่าเอาเมลอนดีกว่า เดี๋ยวเราจะปลูกเมลอนให้มันได้สีทองเลย ในฤดูนี้นะครับผม ถ้างั้นเราต้องก็ต้อง สิบสอง วันนี้เราต้องโถมเมลอนค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรนะครับผม โอเค ต่อไปเราจะปลูกเป็นเชื่อมเมทัล โอเค ปลูกลงไปครับ ปลูกไป ปลูกลงไป เดี๋ยวเราจะปลูกตรงที่มันมีน้ำที่มีสปริงเกอร์รดน้ำถึงกันก่อนนะครับผม เพราะว่ามันด้วยเหตุผลบางอย่างของผมนั่นเอง เพราะผมขี้เกียจในการรดน้ำนั่นเอง เดี๋ยวตรงนี้ผมจะปลูกเป็นพริกนะครับ ปลูกเป็นพริกรอบทิศทาง เพราะพริกก็นี้ก็สามารถเก็บได้เรื่อยๆเหมือนกันนะครับ โอเค หมดเรียงนี้ เทหมด แล้วก็ปลูกตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็จะเป็นตรงนี้ โอเค พอดีเป๊ะเป๊ะเลย แล้วเราจะปลูกข้าวตรงนี้ ข้าวคือปลูกเล่นๆเฉยๆนี่แหละ โอ้โห มืดแล้วเหรอนี่ ไป กลับบ้านกันครับ เราก็ตกปลาซะเพลินเลย โอ้ พลังงานไม่หมดเลยนะนี่ เราใช้พลังงานไม่คุ้มเลยนะฮะ เดี๋ยวเรากลับไปตัดไม้ที่บ้านสักต้นสองต้นก็ได้นะ ให้มันคุ้มหน่อยนะฮะ เอาล่ะ ตอนนี้เราได้ปลามา โอ้ย เข้าซีนเหรอ อีกแล้วเหรอ อ่ะฮะ รู้สึกว่าจะเป็นคุณไร้บ้านนะครับผม คนนี้ชื่ออะไรนะ ผมจำชื่อไม่ได้ฮะ นี่ไงเรา เดินได้ไหมเนี่ย อ้าว เดินไม่ได้ฮะ โอ้ มีคนมาเห็น ใครนะ กรัด เหมือนเสียงแรคคูนพวกนั้น มันมาอีกแล้วเหรอ เจ้าพวกสกปรกเอ้ย อะไรกันนะฮะ มีอะไรกันเหรอ อ่า นายไม่ได้จังหวะพอดีเลยพ่อหนุ่ม ช่วยคนแก่ๆสักอย่างได้ไหม ช่วยเดินไปตรงมุมนั้น และไล่พวกแรคคูนให้ทีได้ไหม พวกมันสร้างความวุ่นวายให้ฉันเลยทีเดียวนะ ขอบใจมาก ขู่พวกมันให้กลัวหัวหดไปเลย พวกมันจะได้ไม่กลับมาอีก โอเค เดี๋ยวผมจะไปขู่ให้ เอ้ย แรคคูน อ้าว ไม่ใช่แฮะ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย และคูณคือฉันเอง โทษทีนะ อ๋อเหรอ ไม่เป็นไรครับ ฉันเจออาหารที่ยังอุ่นอยู่มากมายในถังขยะวันนี้น่ะ อาหารที่จะสูญเปล่า ถ้าฉันไม่เอาไป อ้าว พูดไม่จบ เธอคิดว่าสิ่งที่ฉันทำมันผิดหรือไม่นะครับผม เอ่อ เอาละ มันถึงเวลาตอบแล้วสินะ จะจะตอบอะไรกันดีวะเนี่ย ตอบแบบนี้แล้วกัน ถอนหายใจ เฮ้ย ไม่ใช่ทุกคนหรอกโมจิ จะมีชีวิตอยู่ได้อย่างคนทั่วไป ฉันไม่ได้ทำร้ายใคร แค่อยากใช้ชีวิตในแบบของฉันเท่านั้นเอง มันไม่ผิดมากหรอก ผิดมากหรอหรอ น่าจะใช่แหละ เมื่อกี้ผมอ่านผิดนะผม กูกลับบ้านไปเถอะ สัญญาว่าฉันจะไม่ยุ่งคุยถังขยะของจอร์จอีกแล้ว คุณบอกจอร์จได้เลยว่าคุณไล่และคุณให้เขาแล้ว เอ้า แค่นี้เหรอ แล้วตอบผิดหรือเปล่าเนี่ย เอาผมแล้วเขาก็คุยขยะต่อไปนะฮะ แล้วเดี๋ยว อืม ตัวสัน ฉันรู้นะว่านายทำอะไรอยู่ลีนัสเอ้ยไลนัสนะครับผม โอเคจำชื่อได้ละชื่อไลนัสไลนัสนะฮะ ถ้าหากนายต้องการอาหารก็แค่บอกมาฉันไม่เห็นใครก็ตามที่เมืองเทเลแกนต้องรู้สึกหิวโหยนะครับผมเขาไม่อยากให้ใครรู้สึกอ่าในเมืองเทเลแกนเนี่ยรู้สึกหิวโหยนะฮะแค่นั้นแหละเอาสิตะกร้านี้เต็มไปด้วยบวบทอดนะครับผมให้นายกินโดยเฉพาะอย่าลืมน้ำจิ้มล่ะนะฮะเอาไปสิแล้วมันไปเลย แค่นี้แค่สิ่งก็จบ โอเคเราจะได้กลับบ้านสักทีอุ้ยเดินกลับไปทำอะไรเนี่ยไปครับกลับบ้านนะฮะรีบๆกลับไปขายปลาด้วยผมอยากขายปลานี้ชี้เป่งเลยแต่มันไม่สามารถขายได้เพราะว่าเราได้ไม่แค่ตัวเดียวไง อยากจะเก็บไว้หน่อยอ่ะเป็นที่ระลึกนะฮะมันเหลือตัวเดียวอ่ะ มันได้แค่ตัวเดียว ก็อยากเอาไว้เป็นที่ระลึกหน่อยนะครับผมผมอยากขายเช็คราคามันเลยอ่ะว่ามันจะได้ราคาสักเท่าไหร่นะฮะ เดี๋ยวมันก็คงตกได้อีกแหละในฤดูนี้นะฮะน่าจะได้แหละไปเรากลับบ้านไปขายของดีกว่า เราจะขายนี่ได้นะเบื่อหอยสีลุงนี่จะจำเป็นต้องใช้หรือเปล่านะไม่รู้ฮะโอเคเก็บไว้ก่อนแล้วกัน เผื่อได้ใช้อืมเก็บไว้ครับเออเดี๋ยวเราเก็บปลาที่เรา เออเพิ่งได้มานี่แล้วก็ไอ้นี่ ไอ้นี่เดี๋ยวเราค่อยไปเก็บกล่องแยกต่างหากอันนี้เก็บไป ไอ้นี่มีแล้วใช่ไหมโอเคน่าจะมีหมดแล้วโอเค ที่เหลือขายครับ เราได้ปลามันน้อยเหมือนกันนะเนี่ย ไม่ค่อยได้ตามที่ต้องการเลยแฮะไอ้ขยะนี่ขายไปด้วยครับ ไปไปเข้านอนครับ พอจะคิดว่าเราจะตัดไม้แต่มันไม่ได้อะ พลังงานไม่พอ ไม่ใช่พลังงานไม่พอเวลาไม่พอฮะ เอาเราเราราคาปลาดีกว่าอืมในสองร้อยสี่สิบสามตัวสองร้อยสี่สิบตัวละร้อยยี่สิบแสดงว่าไอ้นี่จะประมาณตัวละแปดสิบถึงเก้าสิบหรือหนึ่งร้อยประมาณนั้นนะครับผม เอ้ยตัวละร้อยยี่สิบถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้ว โอ้โหเช้าวันที่สองวันนี้ก็มีแดดแจ่มใสนะครับผมแล้วก็จะมีดวงเล็กน้อย ถือว่าวันดีวันดีนะฮะในการที่เราจะต้องนี่ไงเห็นไหมครับว่ามันจะลดน้ำอย่างนี้นะฮะโชคดีที่เราปลูกตามสปริงเกอร์ เพราะว่ามันจะได้ไม่เสียเวลามานั่งรดน้ำนะครับผมเราไม่ต้องมานั่งรดเองถ้าเรามีเงินเยอะๆผมอาจจะไปซื้อมาเพิ่มมันเนี่ย รดน้ำอ่าต้นข้าวกันก่อนนี่ตรงนี้ผมไปได้ไอ้นี่ เออเรามีเงินยังไม่พอครับเงินตัวนี้ยังไม่พอที่จะไปซื้อเมลอนมาอีกเลยสวัสดีมันเป็นความยินดีอย่างยิ่งนะครับผมที่จะแจ้งให้คุณทราบว่าฟาร์มของคุณถูกดำเนิน นะถูกนำเสนอนะครับผมในสัปดาห์ถัดไปของคอลัมน์ในสื่อสาธารณะของ Stardew Valley นะครับผมขอแสดงความยินดีและประทับใจในความก้าวหน้าของอย่างรวดเร็วของคุณนะครับผม เอส วี ที นะครับผมคืออะไรอ่ะ ไม่รู้ฮะ ถึงลูกค้าจะเจ้า ราบนะครับผมโปรดทราบด้วยว่าช่วงนี้การเส้นทางของรถไฟจะถูกจัดการโดยใช้วัตถุระเบิดกรุณาหลีกเลี่ยงพื้นที่แถวนั้นนะครับผมเนื่องจากอาร์วีเซียทิ้งตกลงมาบริษัทเจ้าจะไม่ได้รับผิดชอบนะครับผมเสียหายเกิดขึ้นนะครับผมของทรัพย์สินแล้วก็กับคนนะครับผมบริเวณในใกล้เคียงนะฮะเจ้าจ้าคู่ธุรกิจของคุณเนี่ยฮะเนี่ยชื่อเท่ของเจ้าจ้า ฉันไม่ไม่ไปให้เราไม่สามารถไปแถวนั้นได้ใช่ไหมเนี่ยสรุปแล้ว สวัสดีคุณชื่ออะไรเนี่ยผมลืมชื่อไปแล้วนะผมจำชื่อทุกคนไม่เคยได้หรอกความจำผมสั้นนั่นเอง <laughs> ไม่ใช่ผมก็ลืมลืมไปไงแหละไม่รู้ว่าชื่ออะไรนะฮะคนคนนี้ชื่ออะไรวะจำไม่ได้ครับทุกคนครับ ถ้าผู้ดู อ๋อไม่ใช่คนละห้องต้องห้องล่าง ห้องล่างถูกแล้ว ห้องบนไม่ถูกห้องล่างมันถูกแล้วนี่ไงใส่ตรงนี้ ใส่ลงไปใส่ลงไป ใส่ลงไปโอเคสำเร็จอ๋อไอ้นี่มันจะซ่อมสะพานตรงไหนอะไม่รู้ครับ โอ้ยนี่ไงสำหรับฤดูร้อนเหรอ summer seed เหรอ มันคือผลไม้ป่าของฤดูร้อนเหรอ ถ้ามันเป็นผลไม้ป่าผมยังไม่ปลูกแล้วกันเดี๋ยวจะเอาไว้ปลูกในโรงอันนี้ก็ได้ไม่เป็นไร เฮ้ยเราปลดล็อกมาสองห้องครับผมจะเป็นห้องปลานะเมื่อกี้ผมดูไม่ผิด นี่ไงปลา ปลาแต่ละฤดูกาลแล้วก็อันนี้จะเป็นสวนหอย หรือกับดัก อันนี้ส่วนนี้จะเป็นกับดัก ส่วนนี้จะเป็นทะเลต่างๆนะไม่มีปลาใหม่ใช่ไหมใช่ไหม กว่าจะได้เงินสักบาทโอ้โหอย่างยากเลย เอ้ยดอกกระหล่ำผมลืมผมลืมดอกกระหล่ำไปให้โจดี้ลืมเดี๋ยวรอค่อยว่ากันแล้วกันโจดี้อยู่ไหนผมก็ไม่รู้ อ๋อโจดี้อยู่นี่โอเคเดี๋ยวเขาค่อยเอาไปให้กันแล้วกันนะฮะขอโทษด้วยนะฮะโจดี้ ผมอยากมาลงถ้ำนั่นเอง ไปผมก็ลงไว้ที่ชั้นสามสิบนะครับผมไม่สามารถลงไปต่อได้เพราะว่ามันมืดชิบหายไปวอดเลยมันมองหาอะไรไม่เห็นเลยมันมืดแบบมืดชิบเป่งเลยอ่ะโอเคมาเตรียมของครับ ไปนะครับเนี่ยมันมืดๆอย่างเงี้ยมันมองอะไรไม่ค่อยจะเห็นเลย โอเคนี่ pickaxe ใหม่ใช้อะไรกว่าเดิมเว้ยท่านผู้ชมครับมันสามารถขุดหินด้วยครั้งแตกแตกได้ครั้งเดียวได้เลยเฮ้ยอะไรวะเนี่ยไอ้ตัวชิ้นนี้อะไรอ่ะ มนุษย์หินเหรอ โบ๊ะออกไปทีแตกซะ ตายหาไปซะ มนุษย์หินฟิสโตน อุ้ยเชี่ย ไอ้นั่นมา ไอ้นั่นมาเทศกาลค้างคาว ชิบหายแล้วเราอยู่ในถ้ำเพิ่งเข้ามาเองนี่ ทำไมมันมาแล้วจังเลย โอ้ยมันมาอีกแล้วเหรอ มาเอ้ยยังไงโชคดีหน่อยแม่ผมไม่สำรวจนะฮะเดี๋ยวจะไปสำรวจทีหลัง ขุดๆลงไปก่อนค่อยว่ากันแล้วกัน เฮ้ยนี่ไงทางลงเดี๋ยวละไปเร็ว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 เร็วพวกตัวพวกนี้เดี๋ยวค่อยสู้แล้วกัน ถ้าว่างๆนะ เฮ้ยตัวไอ้นี่แมลงเอาไปทำ เบ็ดได้เหยื่อเบ็ดได้ไม่มี ไปขุดขุดขุดเราจะไปแบบมาราธอนเลยฮะเราจะไม่สนใจหาอะไรทั้งสิ้นโอ้มองไม่เห็นว่ะมืดชิบเป่งเลย มืดเชี่ยอะไรอย่างนี้ มาดิเจ้าขังขาวโง่ แกสู้ข้าไม่ได้หรอก <laughs> เรียบร้อยชั้นที่สามสิบห้านะครับผมเราจะลงไปต่ออีกสักสองสามชั้นไหม ถ้าว่างเราอาจจะลงไปต่อนะเนี่ย แต่ไม่เอาละมันบ่ายโมงแล้วนะครับผมเออเดี๋ยวเราไปเอาผักมาให้โจดี้หน่อยดีกว่านะครับผมวันนี้เราก็ลงทำแค่นี้ก็พอแล้วมั้งเอ้ยไม่ออกทางนี้ดีออกทางนี้ดีกว่า รถไฟออกทางนี้ออกง่ายกว่า ไปบ้านครับผม ลงมาแล้วนี่จิตแจ่มใสนะฮะ ไป เดี๋ยวเราไปตามหาโจดี้กันครับ เพราะว่าผมหาในแมปไม่เจอ <laughs> ไม่รู้ว่าโจดี้ไปที่ไหนนะ เดี๋ยวเราจะไปแบบมั่วๆ โจดี้ไม่น่า น่าจะอยู่บ้านหรือวันนี้วันอังคาร วันอังคารไปทำอะไรวะ จำไม่ได้ฮะ รู้สึกว่าตรงนี้จะมีรีอานะ รีอามาทำอะไรอ่ะ มาทำฟาร์มเหรอ อยู่ตรงไหนอ่ะ ผมหาไม่เจอ ดูอยู่ในบ้าน อ๋อ เธออยู่ที่สวนแปลงผักของเธอนะฮะ เดี๋ยวเราเอาของให้เธอก่อน นี่นะครับผม ของที่เธอชอบนั่นเองนี่ครับผม หัวใจก็จะขึ้นง่ายหน่อยๆนะฮะ ใช่ไหม ใช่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  เอาละ เดี๋ยวเราจะไปหาโจดี้ โจดี้เธออยู่ที่ไหนก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ โจดี้อยู่ไหนผมหาในแมปไม่เจอนะเนี่ย บ้านเธอ จะมีวินเซนต์น่าจะเป็นลูกของเธอนะฮะ วินเซนต์น่าจะเป็นลูกของจูดี้ ทุกครั้งเธอจะอยู่เนี้ย เธอจะอยู่ตรงเนี้ย แต่ผมหาไม่เจอ วันนี้ไปไหนก็ไม่รู้ น่าจะอยู่ร้านพีเอป่ะ น่าจะใช่แหละ เออ เดี๋ยวเราไปหา อาบิเกล เอ้ย ไม่ใช่ เฮนรี่ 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 อยู่บ้านไม่เอ่ย น่าจะไม่อยู่ อ๋อ เฮนรี่เธออยู่นี่ นี่ นี่ เธออยู่นี่ ร้านของอเล็กซ์ เออ อเล็กซ์ ขายอะไรอะ อเล็กซ์น่าจะขายของที่ร้านไอศครีม เดี๋ยวเราแวะไปหาอเล็กซ์ก่อน ถือเธออยู่ตรงนี้วะ ไปหาโจดี้แป๊บ ตามหาก่อน ไม่รู้ว่าเธออยู่ที่ไหนนะ จะเอาของมาส่งเนี่ย ไปไหนของเธอวันนี้อันนี้ไง เจอแล้ว เจอแล้ว อยู่ตรงนี้จริงๆด้วย โจดี้ โจดี้ เอาของมาให้ครับ มาแล้วครับ มาเลยครับ แสดงว่าวันนี้ทุกคนจะไม่เปิดร้านนี่หว่า ขอบใจนะ ทำให้วันนี้เป็นวันพิเศษของฉันเลยละ ไม่นะ แขนเธอมันเหมือนเยลลี่เลย อ๋อ ทำไมอะ <laughs> ทำไมแขนผมอ่อนปวกเปียกอะ อ๋อ ดอกกระหล่ำ ดอกกระหล่ำ มันคือดอกกระหล่ำเว้ย มันไม่ใช่ดอกไอ้นี่ เอาชิบหายแล้ว มันจะไม่ใช่ฤดูหน้าเหรอ ผมถึงจะเอาไอ้นี่ให้ได้อะ ผมอ่านผิด มันไม่ใช่ดอกนี่ <gasps> โอ้ no โอ้ no ผมเหลือไหมเนี่ย เดี๋ยวต้องลุ้นกันครับ ว่าจะเหลือหรือเปล่า เฮ้ย มันเหลือแหละ แต่มันต้องใส่ไง เอ้ย ไม่ใส่ยังอะ โจดี้น่าจะยังไม่กลับบ้าน น่าจะอยู่ที่เดิม เดี๋ยวเราน่าจะเข้าไปได้ เข้าไปเอาให้โจดี้กันก่อน เล็กกันนะครับผม ในสำหรับ เอ้ย นี่ไง โจดี้ออกมาพอดีเลย เอาไปครับ โอ้ ดูนั่น มันน่าอร่อยมาก ขอบคุณแหละ นี่แหละที่ฉันต้องการ มันจะต้องสมบูรณ์สำหรับฉัน แกงกะหรี่เหลืองของฉัน อ๋อ เธอจะทำแกงกะหรี่เหรอ โอเค ไม่เป็นไร ฉันแค่เอามาให้แค่นั้นแหละนะฮะ พี่แอร์ปิดร้านยังเนี่ย ถ้าไม่ปิดผมจะซื้อเมล็ดพันธุ์เลยนิดนึง อ๋อ ปิดแล้ว ไม่เป็นไร กลับบ้านกันครับ กลับบ้าน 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 วันนี้เป็นวันที่ดีเลยแหละ เดี๋ยวเราจะไปซื้อเมลอนเพิ่มในฤดู เอ้ย ไม่ใช่ ในฤดูนี้แหละ เดี๋ยววันพรุ่งนี้แหละ ผมเดี๋ยวผมจะมาซื้อหลังไมค์กันแล้วกันนะครับผม อ่า ถ้าพูดอย่างนี้ น่าจะจบคลิปแล้วนะเนี่ย ใช่ครับ ผมจะจบคลิปแล้ว แล้วผมก็จะลาทุกคนกันตอนนี้เลยนะครับผม โอเค ขอบคุณมากๆด้วยสำหรับที่ใครเข้ามารับชม อี พี นี้นะครับผมก็ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจต่อไปด้วยนะฮะผมก็บ๊ายบายครับ สำหรับ อี พี นี้เดี๋ยวติดตาม อี พี หน้าครับผม บ๊ายบายครับ